สวัสดีครับ พบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมวันนี้พบกันกันตอนเช้า เช้าเลยนะครับ ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับผม วันนี้ครับมีความตื่นเต้นมาฝากอีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เรือโป๊ะหนักๆแน่นๆเต็มน้ำจำนวนสี่โป๊ะเรือนะครับกำลังเดินทางมุ่งหน้ามาทางด้านสะพานป่าโมกนะครับ หนักๆแน่นๆมาเลยนะครับ โอ้ย มาแบบเต็มน้ำทุกลำเลยนะครับ นะครับโอ้โห ดูครับ ความสง่างาม มาแต่ไกลเลยนะครับสี่โป๊ะหนักๆแน่นๆนะฮะ ขอใช้คำว่าสี่โป๊ะหนักๆแน่นๆเลยนะครับวันนี้ พระอาทิตย์อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เห็นไหมครับโอ้โห หัวจิตหัวใจสุดยอดครับเกินร้อยแน่นอนพี่ๆครับ เท่าที่สังเกตและขอเดาว่าที่มาเนี่ย มีระดับหมื่นตันแน่นอนนะครับผมยังต่ำ แปดพันถึงหมื่นตันมีแน่นอนนะครับสำหรับของนี้ <laughs> พี่ชายเลยฮะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ลมช่วงเช้าๆค่อนข้างจะแรงหน่อยนะครับ โอ้โห สี่โป๊ะแน่นๆเต็มๆน้ำมาเลยนะ วันนี้ขอปล่อยคลิปยาวๆเลยไล่ให้เลยนะครับผม อื้อหือ วันนี้รู้สึกว่าพี่ตรงท้ายจะทำงานหนักหน่อยนะครับผม ควันขโมงโฉงเฉงตั้งแต่หลุดโค้ง เอส มาเลยนะครับ ทุกการเคลื่อนไหวคือพละกำลังที่รีดออกมาจากปลายกระบอกสูบนะครับ ทุกสูบทำงานพร้อมกันหมดเลยนะครับผม นะครับนี่ผมจะฉายให้เต็มลำเรือเลยนะครับว่าความยาวขนาดของโป๊ะขนาดเท่าไหร่นะครับผม ขออนุญาต เดินหน่อยนะครับ โอ้โหสุดยอด นี่ครับพี่ตรงท้ายฟันขโมงโจงเฉงตลอดเวลาเลยครับ นี่ โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอด ยอมรับหัวใจของพี่ๆครับผม เสียงกระหึ่มกระหึ่มของ ผม เดี๋ยว อี พี นี้ขอจบแค่แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใต้สะพานครับผมเป็น อี พี สองนะครับ